สวัสดีครับเช้านี้เรามาวิเคราะห์กราฟทองคำกันนะครับสำหรับเมื่อวานนะครับ ราคาลงมาอย่างต่อเนื่องนะครับ ก็วันนั้นไม่เคลียร์นะครับ เมื่อวานเคลียร์ buy ซะหมดแท่งเลยนะ แล้วก็ปิดต่ำกว่าราคา สามสามแปดแปดจุดเก้าสี่ นะฮะ ตอนนี้นะฮะ Price action ของฝั่ง เอช โฟร์ นะฮะ รวมกระทั่ง H เด หนึ่ง ด้วยนะครับ ตอนนี้กลับมาเป็น Price action ฝั่ง sell แล้วนะครับ เพราะฉะนั้นการยกตัวนะฮะ เอ่อเราก็สามารถที่จะ sell ได้นะฮะ เดี๋ยวผมจะไปดัก sell ตรง ตรงนี้ครับ ไม้แรกนะครับ ไม้แรก นี่ครับ แถวแถว สามสี่หนึ่งห้า เอาไม้แรกตรงนี้นะครับ สามสี่ศูนย์ห้าจุดหนึ่งหก นะครับ ไม้ที่สองนะครับ ที่ผมจะดักนะครับ คือ สามสี่หนึ่งหกจุดเจ็ดเก้า นะครับ ถ้าลงมานะครับ เราสามารถที่จะ buy ลุ้นกลับขึ้นไปบนข้างบนได้เช่นกันนะครับ กินคำใหญ่นะครับ ที่ราคาแรกที่ สามสามเจ็ดหนึ่งจุดหนึ่งเจ็ด นะครับ แล้วก็ราคาที่สองก็ สามสามหกหนึ่งจุดสองสอง และ สามสามห้าหนึ่งจุดสามหก ตามลำดับครับ วันนี้ก็เพียงพอที่จะเล่นสำหรับวันนี้นะครับ ก็ขอให้โชคดีนะครับ สวัสดีครับ